ดูกระอานนท์ เรานั้นได้มีความคิดว่า ไฉนหนอ เราเพราะล่วงเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน พึงบรรลุสัญญาเวทยิตนิโรธ จิตของเรานั้นย่อมไม่แล่นไป ไม่เลื่อมใส ไม่ตั้งมั่นในสัญญาเวทยิตนิโรธ ไม่หลุดพ้นในเพราะสัญญาเวทยิตนิโรธ เพราะพิจารณาเห็นว่านั่นสงบ ดูกระอานนท์ เรานั้นได้มีความคิดว่า อะไรหนอแหลเป็นเหตุเป็นปัจจัยเครื่องให้จิตของเรา ไม่แล่นไป ไม่เลื่อมใส ไม่ตั้งมั่นในสัญญาเวทยิตนิโรธ ไม่หลุดพ้นในเพราะสัญญาเวทยิตนิโรธ เพราะพิจารณาเห็นว่านั่นสงบ ดูกระอานนท์ เรานั้นได้มีความคิดว่า โทษในเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน เราไม่เห็น และไม่ได้ทำให้มาก อานิสงส์ในสัญญาเวทยิตนิโรธ เราไม่ได้บรรลุ และไม่ได้เสพโดยมาก เหตุนั้น จิตของเรา จึงไม่แล่นไป ไม่เลื่อมใส ไม่ตั้งมั่น ในสัญญาเวทยิตนิโรธ ไม่หลุดพ้นในเพราะสัญญาเวทยิตนิโรธ เพราะพิจารณาเห็นว่านั่นสงบ ดูกระอานนท์ เรานั้นได้มีความคิดว่า ถ้าแล เราเห็นโทษในเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานแล้ว พึงกระทำให้มาก บรรลุอานิสงส์ในสัญญาเวทยิตนิโรธแล้ว พึงเสพโดยมาก ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือ จิตของเราจะพึงแล่นไป พึงเลื่อมใส พึงตั้งมั่นในสัญญาเวทยิตนิโรธ พึงหลุดพ้นในเพราะสัญญาเวทยิตนิโรธ เพราะพิจารณาเห็นว่านั่นสงบ ดูกระอานนท์ สมัยต่อมา เรานั้นเห็นโทษ ในเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานแล้ว ทำให้มาก บรรลุอานิสงส์ในสัญญาเวทยิตนิโรธแล้วเสพโดยมาก ดูกระอานนท์ จิตของเรานั้นจึงแล่นไป เลื่อมใส ตั้งมั่นในสัญญาเวทยิตานิโรธ หลุดพ้นในเพราะสัญญาเวทยิตานิโรธ เพราะพิจารณาเห็นว่านั่นสงบ ดูกระอานนท์ เรานั้นแหล บรรลุสัญญาเวทยิตานิโรธ เพราะล่วงเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน โดยประการทั้งปวง และอาสวะทั้งหลายของเรา ได้ถึงความสิ้นไป เพราะเห็นด้วยปัญญา